ขัดขัดถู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 ขัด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 ถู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 ขัดขัดโชคดีๆอาจเห็นเลขเด็ดเลขเด่นเลขดังด้วยก็ได้นะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน เจ เจ Marketing ภูมิใจเสนอ ของดีๆ แก้ปัญหาหมองหมองมัวมัวที่หนักอกหนักใจมานาน ทันตาเห็นต้องนี่เลย สุดยอดครีมขัดเงาไฟหน้ารถให้สะอาดสดใส เพิ่มคุณค่าเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ดีขึ้นจริงๆ ทันตาเห็นเลยนะครับ เรื่องเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงของดีๆ มีประโยชน์ เพราะเราคือมืออาชีพแท้ๆเฉพาะทางตัวจริง เน้นผลลัพธ์ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาได้จริงๆ ก่อนจำหน่ายเป็นสำคัญนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าดูเอง สิบดูเองไม่เท่ามือคำ สิบมือคำก็ไม่เท่าทำเองนะครับ ขัดขัดถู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 ขัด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 ถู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 ขัดขัด โชคดีๆอาจเห็นเลขเด็ด เลขเด่นเลขดังด้วยก็ได้นะครับ ต้องนี่เลยสุดยอดครีมขัดเงาไฟหน้ารถให้สะอาดสดใส เพิ่มคุณค่าเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ ดีขึ้นจริงๆ ทันตาเห็นเลยนะครับ คำเตือนอย่าเพิ่งเชื่อและห้ามบอกต่อคนอื่นว่าดี แต่ยังไม่ได้ใช้เองจริงๆ ระวังของทำเลียนแบบราคาถูกๆ ถูกหลอกหรือเปล่า ใช้แล้วกัดพื้นผิวพังเสียหายได้นะครับ ทำให้ผิดหวังช้ำใจเสียดายตังค์จริงๆนะครับ สนใจอยากมีอยากได้อยากสั่งอยากซื้ออยากเอาไว้ใช้ เรียนเชิญทุกท่าน มาดูมาจับมาจูบลูบคำทดสอบทดลองของจริงให้มั่นใจให้เห็นกับตาก่อนได้ฟรีๆหรือนำชิ้นงานตัวอย่างพื้นผิวใกล้เคียงกันจริงๆมาทดสอบทดลองให้มั่นใจให้เห็นกับตาก่อนได้ฟรีๆนะครับ ใช้ไม่ได้ไม่ดีไม่ชอบ ไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อเราไม่ขายเสียดายตังค์แทนคนซื้อเลยนะครับ เพราะเราคือมืออาชีพแท้ๆเฉพาะทางโดยจริงๆ เน้นผลลัพธ์ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาได้จริงๆ ก่อนจำหน่ายเป็นสำคัญ คุณภาพดีๆที่ เจ เจ Marketing มืออาชีพแท้ๆเฉพาะทางตัวจริงๆแนะนำติดต่อมืออาชีพแท้ๆเฉพาะทางตัวจริงๆ ชักช้าอยู่ใหญ่ รีบยกหูโทรศัพท์ กดโทรเลยสิครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ห้า สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า หก หก และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดี สุขภาพดี เจริญก้าวหน้า มีเงินมีทองใช้กันเยอะๆเลยนะครับ สวัสดีครับ